ก็คือเพื่อนๆครับ ก็หลังจากลองใช้ในความเป็นจริงอะฮะ <laughs> มัน ขาไดโนเสาร์อะ มันติด เก้นมันเดินไม่สะดวกในใต้น้ำผมก็เลยต้องลองดัดแปลงดูอีกทีหนึ่งนะครับ ฝนตกไปรอบนึงด้วยความแบบอยากให้เก้นมีที่สไลเดอร์เดี๋ยวครับ เราก็ต้อง ดัดแปลงไปเรื่อยๆจนกว่าไอ้เก้นมันจะได้ สบายใจครับ ลงทุนกับไอ้เก้นไปเยอะมากเลยครับเนี่ย คือ นั่งทำหน้างานนะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนดัดแปลงไปประมาณสัก 5-6 รอบฮะว่าเอ๊ะเอาแบบไหนมันถึงจะได้องศา ทำยังไงระดับความสูงของแพด ที่มันจะขึ้นมามันสามารถขึ้นได้เพราะจริงๆอ่ะเรามองว่ามันน่าจะขึ้นได้อ่ะแต่ด้วยความเป็นเต่าอะฮะถ้าเราสวมหัวใจไปเป็นเต่าอย่างเงี้ยฮะ มันค่อนข้างจะ ขึ้นลำบากฮะจากไอ้ แท่งไอ้เนี่ยครับเป๋าก็ตัดแป๊บน้ำทำฐานไปประมาณ 5-6 แบบอะพยายามทำให้มันรู้สึกว่าเอ้ย ตอนแรกทำที่การตกให้มันด้วยนะพยายามทำให้มันรู้สึกขึ้นให้ได้ง่ายที่สุดแต่มันก็ คือท้องไอ้เก้นมันแบนนะครับ การขึ้นน่ะมันก็ถึงว่ามันก็ค่อนข้างจะยากเย็นสำหรับไอ้เก้นอยู่นะครับก็ <laughs> ทำไป 5-6 แบบเสร็จแล้วก็รื้อครับรื้อหมดเลยครับปรากฏว่า ก็ค้ำยันมันไม่ยังไงก็มันก็ไม่ได้มั่นคงมากฮะเพราะว่า ขาตั้งมันก็จะยงลงไปในบ่อเนี่ยมันขวางทางเดินไอ้เก้นที่แบบมันทำให้ไอ้เก้นมันเดินไม่สะดวกครับ ก็เลยสุดท้ายก็เอาพาดกับ ไหฮะเอาไหมาเป็นฐานแล้วดูแข็งแรงฮะ มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เราก็ ตอนที่เราประกอบอะเราไม่ได้ใส่กาวเพื่อนเราก็แค่ลองจัดดัดแปลงก่อนมาถึงยังสามารถดัดได้ตามรูปร่างทุกอย่างที่เราต้องการฮะ โดยไม่เสียหายนะครับถ้าเผื่อว่าปอจุ่มกาวไปเรียบร้อยไอ้ท่อแป๊บปอก็คงโอ้ใช้งานไม่ได้ฮะก็เลยต้อง เก็บใหม่ก็รีบพยายามหาอย่างอื่นฮะไม้เมยขึ้นมาแบบเอ๊ะทำทางไงให้มันขึ้นได้ง่ายที่สุดเอาไม้พาดดีไหมนู่นนี่นั่นสารพัด สารพันอยากจะคิดหาหนทางเพื่อให้อีเก้นได้สู่สวงสวรรค์ชั้น7ของมันให้ได้ครับเพื่อนๆ คิดสละตะโอ้ยปวดหัวครับ อยากให้ไอ้เก้นมันมีความสุขในการขึ้นมาและนี่นะคะเป็นการติดเทปกันลื่นให้ไอ้เก้นนะคะเพื่อให้แบบถ้าไม่ติดมันก็จะมันคือสไลเดอร์ไงเพื่อนๆมันก็จะไหลปื๊ดปาดปื๊ดปาดนะครับนี่ก็ ดัดแปลงไปเรื่อยๆนะครับพอดีเป๋าเจอท่อเฟกที่บ้านฮะ เป๋าก็เลยเอามาเติมให้มันแบบ กันลื่น ให้ไอ้เก้นเพราะเนี่ยนี่ก็แบบ ตะกุยขึ้นมาง่ายๆฮะ แต่พอ เป๋าดัดแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไอ้เก้นเรียบร้อยแล้วครับปรากฏ มันไม่เรียกร้องที่จะออกมาข้างนอกแล้วครับตอนที่เป๋ายังไม่ทำให้มันเนี่ยมันตะเกียกตะกายทุกสิ่งทุกอย่างหกคอมเมนตีลังกาเพื่อที่จะออกมาเห็นโลกภายนอกแต่พอเป๋า ทำที่ทำทางให้มันเสร็จมันหลบอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวต้องรอให้มันทำใจแป๊บนึงครับเผื่อมันอยากจะออกมาครับ เดี๋ยวครับนี่ครับ พอทำให้มันเสร็จนี่ผมก็ทำเพิ่ม กันลื่นเอาเฟกมาเพื่อให้มันตะกายขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะฮะนี่ แต่ยังไม่เห็นผลเลยนี่พอทำให้เก้นก็นอนสงบเสงี่ยมเจียมตัวเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ส่วนนี้ก็ได้เป็นที่ประดับฉากของเราเท่านั้น ดูเท่ไหมเพื่อนๆแต่ไม่รู้จะใช้งานได้สมใจปรารถนาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับให้เก้นมาทำใจแป๊บนึงครับ สวัสดีครับ